สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการลง Blender และการใช้ Blender เบื้องต้น ขั้นแรกเปิด Terminal ขึ้นมา เราพิมพ์ sudo apt-get install blender sudo apt-get install blender blender จากนั้นกด enter มันก็จะให้เราใส่รหัสนะ แล้วก็กด enter จากนั้นก็รอ เสร็จแล้วครับ แล้วเราก็กดเข้ามา ก็จะเห็น Blender เพิ่มขึ้นมา จากนั้นก็กดเข้าไปเลยโอเคครับ หลังจากเราติดตั้งเสร็จนะครับ ก็จะมาเจอหน้านี้ผมจะมาสอนการใช้งานเบื้องต้นนะครับ การใช้งานเบื้องต้นผมขอรัน Blender บนระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ ใช้งานเบื้องต้นนี้ผมจะมาสอนการปั้นผล Apple นะครับ เราก็ไปโหลดรูป Apple มาก่อนนะครับ แล้วก็ค้นหา Apple นะครับผล Apple แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการนะครับ ผมขอเลือกรูปนี้แล้วกันนะ จากนั้นก็ Save As นะครับ เลือกไดรฟ์ที่จะลง แล้วก็บันทึกนะครับ จากนั้นก็กลับเข้ามาที่ Blender จากนั้นกดเครื่องหมายบวกเล็กๆตรงข้างบนขวานะครับ พอกดขึ้นมาจะมีหน้าต่างเพิ่มขึ้นมาหน้าต่าง จากนั้นก็เลื่อนลงมานะครับ จะเห็นคำว่า background image คลิกถูกแล้วก็ขยาย กด add image แล้วก็ open นะครับ แล้วก็หารูปที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะพอเราเลือกรูปแล้วมันจะไม่เห็นนะครับ ให้เรากดเลข5นะครับ เพื่อเปลี่ยนมุมมองนะครับ จากนั้นกดเลข1เพื่อดูมุมมองทางด้านหน้า เราก็จะเห็นรูป Apple โผล่ขึ้นมาละ จากนั้นเรากดตรงเปลี่ยนจาก Object Mode เป็น Edit Mode นะครับ เพื่อที่เราจะได้แก้ไขได้ แล้ว รูปภาพมันยังตรงกลางมันยังไม่ตรงกับไอ้เส้นสีฟ้าๆผมขอเลื่อน เส้นนิดนึงให้มันตรงนะครับ จากนั้นเราก็ ลบจุดทิ้งให้เหลือจุดเดียวนะครับ เราก็ลบทิ้งเลย จะเห็นว่าเหลือจุดเดียวแล้วครับ คือจุดนี้ กดเลขหนึ่งกลับมา จากนั้นเราก็ ย้ายเลขหนึ่งไปที่พิกัด00นะครับ เราก็เลื่อนลงมาที่ฐาน Apple นะครับ นี้ ขอเลื่อน โอเค จากนั้นกดตัว E ครับ Apple ก้นมันจะ เว้าลงไปนะครับเลยลงมาไม่ถึงจากนั้นเราก็กดตัว E ขึ้น แล้วเราก็เลื่อน ตามภาพเลยครับ แล้วเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับกดตัว E แล้วก็ยืดแล้วก็เลื่อน แล้วก็กดตัว E ทำแบบนี้ไปเลย ตามภาพที่เราโหลดมาเลย ตรงไหนไม่สวยเราก็กด ติ๊ก คลิกขวาที่รูปนั้นนะครับ แล้วก็กดตัว G เพื่อเลือก สามารถปรับแต่งได้นะ พอเราทำเสร็จแล้วตรงนี้เสร็จเรากดตัว A เพื่อเลือกทั้งหมด จากนั้นมาที่หน้าต่าง ข้างซ้ายนะครับ ที่ Tool ให้เราเลื่อนลงมา หาคำว่า Spin นะครับจากนั้นกด Spin นะครับ แล้วเราก็มาดูที่หน้าต่าง Spin นะครับ ปรับตรงนี้ให้เป็น0ปรับเป็น0ให้หมดเลยครับ ส่วนตรงนี้ก็0ให้หมดเลยนะครับยกเว้น Z Z เราจะให้เป็น1เราก็จะ องศานะครับที่เราสปินนี่คือ90องศา เราจะ Apple มันเป็นวงกลมนะครับ นะก็ต้องเป็น360องศา นี่คือเส้นที่เราสปินออกมานะมันจะเป็นเส้นเป็นเส้นกี่เส้น นี่คือ9เส้นนะครับมันจะไม่ค่อยละเอียดเราก็จะเพิ่ม ผมจะเอาสัก25เส้นแล้วกัน ก็จะเหมือน Apple ละ เพื่อดูรูปนะกดเลขหนึ่ง จากนั้นเปิด Object Mode เราก็เลื่อนออก จากนั้นเราจะทำ เราก็ เลื่อนกลับมา ที่ Create นะครับ จะเป็นทรงกระบอก กดตัว S เพื่อ ปรับสเกลให้มันเล็กลง จากนั้นกดตัว S อีกครับ แล้วก็กด Z เพื่อจะให้มันปรับสเกลตามแกน Z แล้วก็ S Z โอเค ได้ละ ลองเทียบดู โอเค จากนั้นเราก็เพิ่มกล่องมาอีกกล่องหนึ่งนะครับ เปิด Edit Mode กล่องนี้เราจะทำเป็นใบนะครับ กดเอาเมาส์มาไว้ตรงกลางนะ ตรงกลางของกล่อง จากนั้นกด Ctrl R แล้วเส้นมันขึ้นเรา คลิก ซ้ายนะครับ จากนั้นก็คลิกอีกทีครับ ก็จะได้เส้น ผ่ากลาง เส้นหนึ่งนะครับ จากนั้นกด Z เพื่อเปิดโหมด Wireframe นะครับ กด B แล้วคลิกเคลือบ ฝั่ง ทางซ้ายนะครับ เอาหมดเลยครับ จากนั้นกด delete เลยครับ จากนั้นมาที่เมนูทาง ด้านขวานะครับ คลิกที่รูปประแจ แล้วก็ add modify นะครับ เราก็จะเลือกเป็นกระจกนะครับ mirror แล้วก็ติ๊กที่ capping นะครับ ก็จะให้มันติด ตัวกลางมันจะได้ติดกันตลอดนะครับ ตอนนี้เราจะทำเป็น ใบใช่ไหมครับ เราก็ กดดูนะครับ กล่องมันใหญ่เกินไปเราจะปรับให้มันเล็กลง เราก็กด A เลือกทั้งหมด กด S เพื่อปรับสเกลลง กด C ก็ได้ครับ เลือกจะกด C แบบนี้หรือกด B แล้วเลือกเคลือบเลยก็ได้นะ โอเคครับ จากนั้นให้เรา กด B นะครับ เลือก แล้วกดหมายเลข1กลับมาดูก็ได้นะไม่กดก็ได้ แล้วเราก็กดตัว E เพื่อเลื่อนออกมานะครับ จากนั้นก็คลิกขวา แล้วก็กดตัว G เพื่อปรับ แล้วก็กดตัว E แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ ถ้าเราอยากเลื่อนขึ้นนะครับ กด Shift แล้วก็ กดเมาส์กลางนะครับ ค้าง แล้วเราก็เลื่อน เราทำไปเรื่อยๆครับ กด Z เพื่อโหมด เพื่อปิด โหมด wireframe ก็ได้นะ เราจะได้เห็น ชัดเจนขึ้น ทำไปเรื่อยๆ กด E กด G พอเสร็จแล้วมันก็จะได้เป็นรูป เหมือนใบไม้นะ เราก็กด Z เพื่อเปิดโหมด wireframe นะครับ แล้วก็กด C แล้วก็เลือก ขอบของใบครับ เพื่อที่เราจะทำให้มันเล็กลง คือเราเลือกขอบ ตรงนี้เราจะไม่เอานะ เอาใหม่ เพราะ ตรงนี้เป็นก้านใบครับ จะไม่เลือก จากนั้นกด S แล้วก็กด Y ครับ เราจะปรับให้มันเล็กลง ให้ขอบใบเล็กลง กด Z เพื่อกลับมา เราก็เห็นว่าใบมัน เล็กลงนะ โอเคครับ จากนั้นเราก็กด A เพื่อเลือกทั้งหมดครับ กด S แล้วก็กด Y เราจะทำให้ใบมันบางลง นี่ใบไม้ของเราก็บางลงนะ ทีนี้เราจะหมุนนะ หมุนเราจะหมุนตามแกน x นะ เราก็กด R กด X แล้วก็หมุน เพื่อจะได้ ทำให้ใบมันโค้งถนัดหน่อย แล้วก็ X โอเค เราก็ซูมดู กด Z เพื่อปลดโหมด wireframe นะครับ แล้วเราก็กด B แล้วก็เลือก แล้วก็เลื่อน B แล้วก็เลื่อน เราก็จัดนะครับเราแบบ จะได้โค้งแบบไหน เราก็ทำเลยครับ เลื่อนออก ค่อยๆเลื่อน มันเลื่อนคนละทางกับ ไอ้ใบไม้ รูปนั้นเนี่ย กด Z เพื่อกลับมา model อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ ไอ้ก้านใบเราก็สามารถเลือกได้ครับแล้วก็ กดชิป เพื่อเลือกจุดได้ครับ เราจะยืดออกอีก เราก็กด เพื่อยืดออกเลยครับ หรือเราจะกดตัว E เพื่อ ยืดออกมาก็ได้ เราจะได้ปรับ เพิ่มกดตัว G ก็ได้ จากนั้นเราก็กดไปที่รูปประแจหนึ่ง เราก็กด Apply ให้ตรงที่กระจก Mirror นี่นะกด Apply จะยังไม่ได้นะครับ เพราะเราเปิด Edit Mode อยู่ เราก็เลือก Object Mode จากนั้นก็กด Apply เราก็สามารถเลื่อนได้แล้ว แต่ใบมันใหญ่เกินไป เราก็กด S เพื่อปรับมันเล็กลง มันก็ยังไม่ตรง ก็ยังไม่สวยเลย จะขยายนิดหน่อย กดพับไปลงนะตรง อ้าว ผิดทางเนี่ย เราก็หมุน เราสามารถหมุนได้ คลิก โอเคครับกลับมาลูกศรเหมือนเดิม แล้วก็เลื่อนให้มันมา ตรงจุด คลิกที่ Apple นะครับ มาที่รูปประแจ กด Add Modify เลือก ไอ้ Subdivision ก็จะละเอียดขึ้น ผล Apple เราก็จะละเอียดขึ้น Apple ก็ ไม่ค่อยสวยนะครับ ก็ขอจบการ สอนการติดตั้งและการใช้งานเบื้องต้นไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ